แล้ว นี่ค่ะ สุกแล้ว นี่ไส้สุกแล้วขอภาพหนึ่งนะคะ 1 2 3นี่ โอ้มาร้อนๆเลยทุกคน
แบบไหนดีจ้าน้องจ๋าปลาร้ากระปุกหนึ่ง เอาเลยครับปลาร้า
โมได้กินไส้ร้อนๆ
ช่องมามาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยในแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel
ขอบคุณผู้สนับสนุนจาก SIA สยามอินเตอร์การประมูล
ง่าย ๆ ใคร ๆ ก็ประมูลได้
รถมือสองมากกว่า 4,000 คันต่อเดือน ซื้อไปใช้ก็ได้ ซื้อไปขายก็ดี
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ โมก็อยู่ที่ตลาดสายใต้เซ็นเตอร์นะคะ ที่กรุงเทพค่ะ วันนี้นะคะ โมมาดูแล้วตลาดนี้มีของกินของขายเยอะมากๆเลยนะคะ หนึ่งในนั้นนะคะ เป็นร้านของทอดค่ะทุกคน เขามีหลากหลายมากๆเลย ก็เดินผ่านหน้าร้านหอมมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูกันเลยนะคะ นั่นก็คือร้านหมูทอดเจ๊หนาดค่ะ ไปค่ะ มีทั้งหมูทั้งไก่เลยนะคะ มีไส้ มีตูดไก่ จะเป็นแบบทอดทั้งหมดเลยนะคะ ตับกึ๋น
ปลาร้าแกงไม่ยัง
กว่าๆนะคะ นี่ลงไปแล้วค่ะ ที่ลงไปนี่คือเป็นไส้
ไส้
อันนี้หมักหรือเปล่าคะ
หมักเลยจ้า
โอ้อันนี้เป็นไส้ที่หมักแล้วนะทุกคน โอ้โห น่าทานมากๆเลยค่ะ นี่ เป็นแบบทอดใส่หม้อนะคะ มีทั้งหมด3หม้อนะทุกคน ขายมากี่ปีแล้วอะคะ
เกือบ10 ปีแล้วจ้ะ
เกือบ10ปีแล้วนะคะ ที่น้ำมันเป็นสีนี้เพราะว่าหมักนะคะ
ใช่
เป็นพวกน้ำตาลพวกอะไรเงี้ยทุกคน เวลาเขามาเขาก็คือเป็นน้ำมันใหม่ๆ แต่พอเวลาลงทอดแล้วมันมีเครื่องเทศเครื่องหมักก็จะเป็นสีนี้นะคะ
มันจะออกสีแบบนี้
ใช่ ไม่ดราม่านะคะทุกคน นี่เป็นตูดไก่ค่ะ หม้อประมาณเบอร์อะไรคะเนี่ย
12เอา32
หม้อเบอร์32นะคะ
30จ้ะ
30อ๋อ หม้อเบอร์ 30 และนี่เป็นหม้อหุงข้าวนี่
32 30
DIY นะคะ หมูทอดน้ำปลาหอมมากๆเลยค่ะ เจ๊แล้วอันไหนขายดีสุดอะคะ
ก็เป็นไส้เป็นตูด
ไส้ตูด
ตับ
ตับ
หมูหวานหมูเค็มแล้วก็ซี่โครงหมู
หมูหวาน หมูหวาน ก็เรียกว่าขายดีทุกอันเลยนะคะ รวมๆแล้วนี่ประมาณกี่ร้อยโลอะคะอันนี้
เยอะอยู่จ้ะ
เยอะอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ100 โลกว่า
100 โลกว่าๆ
ใช่ค่ะ
โอ้โฮสุดยอดมากๆเลยค่ะคุณนาฏค่ะแล้วร้านนี้เขาแถมน้ำพริกด้วยนะคะทุกคนแถมให้แบบว่าเป็นถุงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครอยากได้เพิ่มก็ซื้อได้เป็น
สั่งได้จ้า
กระปุกละ20 บาทนะคะ อืม ทอดกัน3เตาอะ นี่จะสุกแล้วนะคะสุกแล้วล่ะนี่
อันนี้ก็สุกแล้วจ้า
แม็กเตรียม
แบบไหนดีจ้า ต่อหาคนละครึ่ง
แม็กเตรียมไปอยู่หน้าหมูทอดน้ำปลาเดี๋ยวเขาจะเทใส่
เมื่อคืนนี้ก็ใช้เลือกของช่องไม่อาเลย
นี่ไงอันนี้หมูเนี่ยทุกคน นี่ค่ะใส่ลงไปแล้ว นี่ค่ะ อืม โอ้โฮน่าทานมาก ท่าทางจะนุ่มมากนะคะ มีลูกค้ามาเรื่อยๆอะทุกคน
ไปดูก่อนได้จ้า ดูก่อนได้นะจ้า
แล้วทำไมถึงแบบว่าต้องทอดหม้ออะคะปกติเห็นจะทอดเป็นกระทะ
ทอดหม้อแบบนี้มันจะง่ายกว่าจ้ะ
จะง่ายกว่านะคะ
ใช่ค่ะ
มันใหญ่
ใช่ค่ะมันจะสุกแล้ว
อ๋อจะสุกแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ต้องคนบ่อยๆเนาะเพราะว่า
ใช่ค่ะแล้วมันก็จะติดหม้อ
มันมีเครื่องหมักอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
เนี่ยไส้ทุกคนเดี๋ยวโมจะทานไส้นะคะ อื้อฮือ โมขอบอกอีกรอบนะคะน้ำมันอันนี้นะคะก็คือเวลาทอดอะเขาไม่ใช่ไก่เปล่าๆนะคะเขามีใส่เครื่องเทศเครื่องหมัก ก็เลยต้องเป็นสีนี้นะคะอืม อา เออน้ำมันใสอยู่นะ นี่เออ อา อื้อฮือ น่าทานมากค่ะ คืออยู่ตรงเนี้ยหอม
อร่อยด้วยจ้ะ
อร่อยด้วยใช่ไหมคะ
<chuckles>
แม่ค้าบอกว่าอร่อยด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ขายมาเกือบ10 ปีอะทุกคนคิดดู นี่สุกแล้วสุกแล้ว
สุกแล้ว
นี่ค่ะ ขอภาพหนึ่งได้ไหมคะ 1 2 3อ๋อยัง นี่ นี่ค่ะ อันนี้คือที่เสร็จแล้วนะคะ ลูกค้าคือมาอย่างงี้เรื่อยๆเลยนะคะ
รับอะไรดีจ้า
ใช่
ไหนเยอะปะ
อ๋อ อันนี้ตูดนะคะ นี่ก็สุกแล้วเหรอคะ
ยังจ้ะ
อ๋อ อันนี้ยังไม่สุก
ต้องสลับหม้อ
อ๋อ เพราะอะไรคะ
บอกไม่ถูกว่าจ้ะ
<chuckles> บอกไม่ถูกเหมือนกัน โอเค ไฟแรงไฟเบาอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
มัน ใช่ค่ะใช่ใช่
นี่มีทอดสลับหม้อด้วยนะคะทุกคน นี่ อ๋อ อ๋อ รู้แล้วทำไมสาเหตุมีหลายหม้อ นี่ค่ะ โอ้โฮ
ไส้ขายดีเราต้องทอดให้เยอะ
เราต้องอะไรนะคะ
ไส้มันขายดีสุดจ้ะมันใช้เวลานานเราต้องทอดให้เยอะค่ะ
อ๋อ เราต้องทอดให้เยอะ
ใช่ค่ะ
คือไส้ขายดีสุดนะคะ
ใช่
นี่
อันนี้ถอดไส้เพิ่มงานไม่ทัน
อา ค่ะ เอาไส้เพิ่ม ทำไม่ทันนะคะ
ใช่
นี่ไส้ทุกคน อา
ห่อเดียว
นี่ค่ะ มีวันหยุดไหมจ๊ะแม่ค้า
ไม่หยุดจ้าขายทุกวันจ้า
ขายทุกวัน ขยันมากๆ อา นี่ค่ะ อืม แม่ค้าขยันมากๆนะคะพ่อค้าแม่ค้าไม่หยุดกันเลยอะ อืม นี่ค่ะ ไส้ขีดละ25
ใช่ค่ะ
นี่ โอ้โฮนี่ดิมีพองๆด้วยทุกคน อืม วันนี้เดี๋ยวโมจะลองชิมไส้ทอดนะคะ ปกติเคยกินแต่ไส้ย่างแล้วก็มีไส้ทอดกรอบ อันนี้ก็จะเป็นไส้ทอด นี่ สูตรหม้อนะไส้ทอดสูตรหม้อนะคะ ดูไส้อันนี้ดิ
สุกแล้วจ้ะ
สุกแล้ว นี่ไส้สุกแล้วขอภาพหนึ่งนะคะ1 2 3ขอบคุณค่ะ อื้อฮือน่ากินมาก
เอาตุ๊ด2 ขีดนะ
หมูไม้
จ้ะนี่หมูไม้
อืมโอ้โฮ ทำเยอะมากๆเลยอะ
เราต้องถอดให้เยอะจ้ะถ้าดึกๆหน่อยเราเขาไม่ทัน
อืม
เราจะขาย
อ๋อ
30ครับหมูเค็มครับหมูหวานไม้10 บาท
ไม่ทันจ้ะคนเยอะ
คนเยอะถ้ายิ่งดึกยิ่งคนเยอะนะคะ
อะไรนะ
อืม
พี่กินเลยครับ
เขาเริ่มขายตั้งแต่4โมงนะ
เนาะ
อืม อืม ว้าว
ได้ครับได้ เอาเนื้อนะหนึ่งไหม
เอาชิ้นนี้เลยก็ได้
ได้
ขายไหมจ๊ะขายยังขายแล้วเนาะ อันนี้ค่ะลูกค้าจ้าลูกคุณลูกหน่อยนะ ดูโดนน้ำมันกระเด็นจ้ะ
มา
ถ้าจะขายของจะทำให้หมดค่ะ
สั่งได้เลยครับ
เขาก็ชั่งเป็นขีดๆนะคะ ทั้งไส้ทั้งอะไรอื้อฮือ
ข้าวเหนียวไหม เจ้าปลาร้า20แล้วก็มีแถม เอาไป เอาก่อนนะ
รับข้าวเหนียวไหมจ๊ะ
อันนี้ไก่ทอดชิ้นเท่าไหร่คะ
ชิ้นละ20 บาทจ้า
ขีดละ20 บาททั้งหมดเลยนะคะ
ใช่อันนี้ไม้10 บาท
ไม้ละ10 บาท
ค่ะอันนี้หมูเค็มน้ำปลาขีดละ30ค่ะอันนี้ขีดละ 25
หมูเค็มทอดน้ำปลา30แล้วก็อันนี้เป็นอะไรคะ
เป็นหมูหวาน
หมูหวานขีดละ
อันนั้นไม้10 บาท
ไม้ละ10 บาทนะคะ ตูดไก่ ตับไก่นะคะแล้วก็อันนี้ กึ๋นค่ะ อันนี้เป็นกระดูกหมูนะคะแล้วก็อันนี้เป็นไส้หมูค่ะ อย่างนี้ขีดละ25ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่ทั้งหมดที่นั่นมาคือขีดละ
แล้วมันมีปลาร้า
25นะคะ
ยาละสี่
เอาอย่างละ5
เอาในหก
เอานี้หก
ครับผม
อืม
อันนี้หกไม้เนาะ
ลูกค้าก็ซื้อ10ไม้แถม1นะทุกคน แม่ค้าใจดีมีโปรโมชั่นไปอีก
100 บาทข้าวเหนียวไหมจ๊ะ
ข้าวเหนียวด้วยค่ะ
กี่ห่อดีครับ
แล้วทุกคนเขาแถมปลาร้าด้วยเนาะ
เท่าไหน
แต่ถ้าใครชอบปลาร้าเยอะๆเขามีขายเพิ่มกระปุกละ20 อืม ทำเยอะอย่างงี้ตื่นกี่โมงคะเนี่ย
ตื่นตั้งแต่เช้า
ฮะ
ตื่นตั้งแต่9 โมงเช้าจ้ะ
ตั้งแต่9 โมงเช้าเริ่มทำของ
อะไร 120เนาะ
เท่าไหร่นะ
โอ้โฮ
120นี่
อันนี้ที่คือแถมนะคะทุกคนนี่
สั่งได้จ้ะ
อา
อร่อยมาก
เขตละ 25 จ้า
อร่อยมากนะคะนี่เป็นกระปุก กระปุกละ 20
ผสมกันได้จ้ะ เอาสอง
มีสามไม้ ใส่กับซี่โครงเท่าไหร่ครับ
รับสองข้าวเหนียวไหมจ้า คืออย่าง
ขีดหนึ่งเนาะ
ตัวเดียวจ้ะ
เอาไหมสามจาน2 ขีด
รวมกันได้จ้าลูกค้า
โอเคครับ พอ5 บาทครับ หนึ่งสองห่อ
หมูห้าไม้แล้วก็ได้ค่ะ ข้าวเหนียวไหมจ๊ะ ข้าวเหนียวห่อละ5เอา2ห่อใช่ไหมคะ85 บาท
อันนี้ตูดค่ะ
ไม่มีจ้า
ผมจ่ายได้นะ
อืม นี่ขนาดยังไม่6 โมงนะยังครึกครื้นขนาดนี้
จ้า
ถ้ายิ่งดึกยิ่งครึกครื้นนะคะ
ยิงจะยิงไม่ทัน
ฝนไม่ตกขายไม่ทัน
เออ
85จ้ะ
ถ้าฝนไม่ตกนะอา
ฝนตกนี่มันตอน
จ้า
อืม เข้าใจกันเนาะสู้ๆนะคะ
กูโดนน้ำมันกระเด็นจ้ะ
มา
นี่ โอ้โฮมาร้อนๆเลยทุกคน
แบบไหนดีจ้าน้องจ๋าปลาร้ากระปุกหนึ่ง
อุ๊ยโมได้กินไส้ร้อน
เอาอะไรครับปลาร้า เท่าไหร่นะเมื่อกี้
สั่งได้เลยจ้าเลือกเลยจ้ะ
ๆครับ คุณแม็กเอาตับไหมคะ
อร่อยนะคะ
อา
เดี๋ยวแถมให้
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
จ้า เอ้ยขอโทษน้องค่ะ
อืมโอ้โฮ3 ขีดนี้ได้ไม่น้อยเลยนะทุกคนดูดิ
เยอะนะ
โอ้โฮ
จ้า
22
อืม
ได้เลยได้ จัดค่ะ
อาทั้งหมดเท่าไรคะ
อะไรนะเมื่อกี้
145จ้า
ค่ะ
145
145ได้ค่ะ ได้แล้วทุกคน
สั่งได้เลยครับ
รวมกันได้จ้าใช่
ไม่เดี๋ยวไปไอ้นี่
ได้ค่ะ
คนตัวเล็กกินนิดเดียว
ไม่เชื่อค่ะไม่เชื่อไม่เชื่อ เดินหนีดิพูดนี้เดินหนีดิ
เอาอะไร สองขีดนะ
แล้วก็ออนนี้ขีด
สั่งได้เลยครับ ก็เหลือไม่เอา
สั่งได้จ้า ก็อย่างละ5ได้แค่นั้น
หรือว่ายางละสี่
ก็ได้ค่ะเอาอย่างละ5เอานี้เอานี้6
เอาอะไรหก ครับผม อันนี้หกไม้เนาะ
สี่ไม้ดีจ้า อันนี้ขีดละ25โคไก่ทอด
อ๋อนี่สามไม้
รับข้าวเหนียวไหมจ๊ะ
ไม่เอาครับผม
ปลาร้า ปลาร้ามีแถมอยู่จ้า มีแถม จ้าขอบคุณมากจ้า สั่งได้จ้า